สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
เด็กทีเด็ด็
เด็กทีเด ด
ใน เป็นรายการที่จะมามอบความสดใสน่ารักให้กับคุณผู้ชม แต่ว่าความสดใสนั้นได้มาจากเด็กๆล้วนๆเลย
ครับผมธรรมชาติของเด็กนะครับเป็นวัยที่น่ารักที่สุด
ค่ะ
เราก็เคยผ่านวัยนั้นมาแล้ว
ผ่านมานานแล้วด้วยพี่เจี๊ยบอะ
ไม่ต้องย้ำครับ นะฮะนานมากเท่าไหร่ก็อย่าไปคิดเลยฮะแต่ว่าเด็กที่จะมาโชว์ความสามารถวันนี้นะครับเพียงแต่
ค่ะ
คุณผู้ชม แนะนำขึ้นมานะครับใครคิดว่าลูกหลานของท่านมีความสามารถก็สามารถแนะนำมาที่รายการของเราได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าขออย่างเดียว
ครับผม
แค่พูดให้รู้เรื่องพูดกับเราให้รู้เรื่อง
ที่ผ่านมาพูดไม่รู้เรื่องสักคน
เราหรือเด็กคะ
เราด้วยเด็กด้วยนะฮะเอาละครับมาพบกับ buddy ของเรานะครับที่จะมา train เด็กของเรานะครับทั้งสี่ท่านนะครับพี่หลุยคุณโจอี้คุณอรชรและคุณเป็กกี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นี่คุณจะเต้นให้มันเพ่นพ่านกันทำไมล่ะครับ
รายการเด็กๆสีสันสดใสนะฮะ
อ๋อ นะครับ
ก็ขอต้อนรับว้าย อะไรอะไรตัวอะไรอะ
คนค่ะอย่านำร่องเด็กสิคะเดี๋ยวเด็กก็กลัวตาม อย่านำค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะพี่จินตลาสวัสดีค่ะ
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
จินตลาไหนเนี่ย
จินตลาคุณล่าเหมือนเหมือน
ไม่ใช่หรอกครับ
โอ้เสียจินตลาเขาหมด
ผมผมน่าอาจจะคล้ายนะครับแต่ทั้งหน้าทั้งแต่งชุดแล้วเหมือนพวกแมลงปีกเขียวไงก็
คุณจะดูถูก
แต่หนูว่าเหมือนแตงโมจินตลามากกว่า เนี่ยมาทำไมอะคะ
นักกล้วยใส่วิกนี่แหละ เหมือนนักกล้วยใส่วิกนะฮะ
บ้า
มีจมูกของคุณคนเดียวหรือว่าทั้งจังหวัดครับ
เอ๊ะนี่ทำนมจากที่ไหนคะ
ท้องค่ะ
อ้าวท้องไปท้องกับใครมา
ไม่ได้ท้องไม่ได้ท้องค่ะ
ท้องหรือไม่ท้อง
ไม่ท้อง
แล้วนี่อะไร
ท้อง
นั่นไง เอายังไง
ใครรับผิดชอบหรือยังมีคนรับผิดชอบหรือยัง
ท้องหรือเปล่า ท้องมาอย่างนี้มันอะไรกันเดี๋ยวเด็กจะ
ไม่ได้ท้องค่ะไม่ได้ท้อง
ไม่ได้ท้องแน่นะ
ค่ะ
เอาแล้วนี่อะไร
พุง จะได้จบ
อ๋อ
เออเป็นตลกที่ปูเร็วตบเร็วเว้ย
นะครับดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้สนุกแน่นอนนะครับอย่างครั้งที่แล้วนะครับได้มา
ค่ะ ใช่แล้ว
train เด็กๆนะฮะคุณโจอี้นี่ครั้งแรกเลยนะที่ออกรายการเด็กใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับผมครับ
ประทับใจเลยสิใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่าที่บ้านเขาเนี่ยจะกินเด็กครับ นะฮะ
อะไรนะฮะ
เด็กที่ไหนเขาเลี้ยงเด็ก
กินเด็ก
คือคลอดมานี่กินเลยเหรอ
ไม่ไม่จริงๆแล้วบ้านเขาจริงๆแล้วนะครับเพราะว่าเผ่าพันธุ์เขาจะมีไม่ค่อยเยอะสังเกตไหมครับคนทางแอฟริกาจะมีน้อยเพราะว่าพอเอ่อพอพ่อแม่เนี่ยคลอดลูกออกมา
เหรอ อ่า ครับ
ลูกก็จะกินพ่อ
แล้วการสืบพันธุ์เขาทำยังไงครับ
เขาก็ไปได้กับแม่เขา อันนี้ล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่นจริงๆคุณก็เลี้ยงลูกเหมือนกับคนไทยนี่อย่าง
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ธรรมดาทั่วไป
นี้ใช่ไหม
ครับผมไม่ไม่เขาไม่แม่คุณยาบอกว่าเหมือนผมเคยไปบ้านคุณแล้วเขาจะเอาเด็กไปกบกบไว้ในดินก่อนแล้วก็น้ำหยอดน้ำหยอด
ครับ
แล้วให้โตขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
ปลูกบัถั่วฮะบ้านเขาเรียกปลูกบัถั่ว
พี่อรชรคะทำรายการกับเด็กรักเด็กขึ้นไหมคะ
ก็รักเด็กมากค่ะเพราะว่า
เรื่องขโมยเด็กไปซ่อนตามหลังหลังโอ่งนี่แหละ
คงขโมยยากอะค่ะคงถ้าจะขโมยจะไปส่งไปซ่อนนะคงไม่ค่ะถ้าขโมยแล้วเอาไปกินเนี่ย
นะครับ
จะได้เป็นอมตะค่ะ
หน้าตาเหมือนคิงคองใส่วิกเลยนะ
เออ
เนี่ยเลือกหนูก็เลือกที่ยืนถูกเหมือนกันนะความจริงนะ
ใช่ครับ
ครับผมเป็กกี้สวยคนเดียวเลย
ยืนใช่ยืนวันนี้แบบรู้สึกนี่นี่ถ้าถ้าถ้าหนูเหยียบแบบนี้แล้วให้เนี่ยให้พี่โจอี้มาตรงนี้ปุ๊บ
อ๋อโอเคครับ
โอ้โหชีวิต perfect อะแบบ
พี่เป๊ก
สวยคนเดียวเลยนะ
อยากจะบอกเลยว่าเลิศ
ขอคืนหนูก็อยากสวยบ้างอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่หนู
เป็นไงเป็นไง
นี่ไอ้ดำมันมีประโยชน์อย่างนี้เองเหรอ
ทำให้ชีวิตคุณดู bright ขึ้นมาเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
เจ๊สังเกตไหมดูแล้วเราสองคนเหมือนไม่มีประโยชน์ยังไงก็ไม่รู้
เออ
นะครับนะครับว่าวันนี้เดี๋ยวเด็กๆมาโหเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เป็นไง
เด็กๆผมชอบมากน่ารักน่ารักน้องไข่น้องไข่มุกแล้วก็
น้องไข่มุกน่ารักมากกล้าแสดงออก
ค่ะ
น้องอะไรนะอารยา
น้องเกิ้ล
น้องกิฟ
น้องเกิ้ลแล้วก็น้อง
นะครับ
กีบ
กิฟต์โอ้ทุกคนน่า
น้องกิฟ
ค่ะ
รักมากนะครับ
แต่วันนี้นะครับไม่ใช่ผู้หญิงล้วนมีผู้ชายมาด้วยนี
ฮะ
อ๋อ
่แบ่งให้เลยให้เลือกเลย
โอ้ยดูหน้า ดูหน้าพี่อรชรดิ
นะฮะ
เอาจะ
ผู้ชายยังเด็กอยู่จะกินแล้วเหรอเฮ้ย ยังไม่โต
จองไว้ก่อนจองไว้ก่อน
จริงๆอะ
ค่ะ
ผู้ชายจริงถ้าถ้าเกิดวันนี้เป็นอ่าเป็นเด็กผู้ชายนะผมจะสนิทสนมกับเด็กผู้ชายมากเพราะลูกผมเป็นผู้ชาย
เออ
อืม
ลูกลูกผู้หญิงผู้ชาย
ลูกหนูยังไม่มีลูกค่ะ
เกือบหลุดปาก
นั่นน่ะ
หลุดปากเป๊กกี้เกือบหลุดปาก
มีลูกหรือยัง
ยังยังไม่มียังไม่มี
ยังไม่มี
จะจะทำไหม
ลูกพี่น่ารักไหมอ่ะ
โอ้โหลูกพี่น่ารักมากก็บอกว่าเด็กอัจฉริยะ
เออ
อ๋อ
อยากมีลูกน่ารักไหมล่ะ
เออ
ไปด้วยกันสักคืนหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวจัดมาให้แจ่มเลยแหละ
นี่นี่นี่หนูหนูหนูไม่อยากมีหรอกแต่ว่าเพื่อนหนูเนี่ยอยากมีลูก
จริงจริงป่ะ หนูอยากมีมากเลย
ไปด้วยกันสักคืนหนึ่ง
จะมีลูกหน้าตาดีบ้าง
รับประกันได้พี่ออฟได้ไหมเนี่ย ออฟได้ไหมแพงไหมไม่เดี๋ยวจะหาว่าเราเรารับลงสุภาพสตรีนะครับอ่าแต่อันนี้ออฟได้ไหมฮะ
รายการเด็กนะ
ตามแต่พี่เธอพี่อยากออฟอ่ะพี่จะให้เท่าไหร่
ผม ไม่ไม่ไม่ได้ออฟไปนอนเท่าไหร่ก็ได้พี่สู้ราคาแต่ไม่ได้ออฟไปนอน
อ๋อไปทำอะไร
พี่จะออฟไปเตะเล่นกับเพื่อน
ไม่ต้องออฟก็ได้พี่วานไปก็ได้หนูหนูชอบ วานหนูไปก็ได้
นะครับผมวันนี้พี่เด็กผู้ชายผมชอบนะผมชอบเด็กผู้ชายจริงๆชอบผู้หญิงก็ชอบเพราะเราพอ
ครับผม
ค่ะ
มีลูกแล้วอะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายทุกคนรักหมดนะครับอ่ะ
ได้หมด
อืม
แต่อยากแหมโอ้โหอยากเห็นเด็กๆแล้วบอกมีผู้ชายครับผม
อยากเจอเด็กๆแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญน้องคนแรกค่ะเป็นน้องนิ้งไนท์ค่ะพบกับน้องนิ้งไนท์ตัวจริงเลยค่ะ
คนแรกของเรานะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมาแรงมาก
สวัสดีลูกสวัสดี
เอ
ไหว้ซะไหว้ซะ
อ
สวัสดีครับ
ที่ที่มารายการเราสมมติจะลูกคนมีกระตัง
ลูกคนมีความสามารถ
ครับผม
ค่ะก็เลยได้มา
น้องนิ่งไนท์ครับน้องนิ่งไนท์เป็นคนจังหวัดอะไรครับลูก
จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
โอ้คน
อ๋อ
แต่บ้านแม่อยู่นครพนม
โอ้ ก็คือคนอีสานกลายพันธุ์ว่ากันเถอะ
จะใช้คำว่ากลายพันธุ์ครับ
หน้าเลยออกไปแนวเกาหลีหน่อย
เขาเรียกคน อีสานย้ายถิ่นฐานครับคุณจะใช้คำว่ากลายพันธุ์
มาอยู่กรุงเทพ แล้วคุณพ่อเป็นคนที่ไหนคะลูก
คนเหนือค่ะ
อ๋อคนจังหวัดที่อย่างครับผม
เชียงรายค่ะ
เชียงรายกันเนี่ยอู้คำเมืองเป็นกะ
โบ
บอ
พูดเป็นแต่ภาษา
ฮะ
อ๋อก็สองภาษาไง
พูดเป็นแต่ภาษาลาว
อ๋อภาษา
ภาษาอีสาน
ภาษาเรา
ว่าจะเว่าได้บ่
บอก
กินกินข้าวแล้วบ่
กินทำไมเข่าฮะ ข้าวเหรอครับ
กินข้าว
เข่าก็ปากแหก
ไม่ใช่นักมวยใครจะมานั่งกินข้าวอายุเท่าไหร่แล้วลูกน้องนิ่งไหน
หกขวบค่ะ
เหรอฮะเรียนอยู่ชั้นไหนคะ
ปหนึ่งค่ะ
ปหนึ่งนะคะโรงเรียนอะไรคะ
อุดมศึกษาลาดพร้าว
อ๋อ
อุดมศึกษาลาดพร้าว
อยู่ลาดพร้าวนี่เอง
สาวหลาดข้าว
นะครับวันนี้จะมาโชว์ความสามารถอะไรครับน้องนิ้งครับ
อุดมศึกษาสาขาไหน
ความสาม
เก่งเรื่องไหนอ่า
เหมือนเซ็นทรัลอย่างเงี้ยเนาะ
เรียนเต้นร้องเพลงรำไทย อาราบิก
อ่า
เก่งมากเลยรู้นี่
เห็นบอก
acting ค่ะ
อะไร
เรียน acting
acting
เกี่ยวกับการแสดงอย่างเงี้ยเหรอ
acting อ๋อ acting หมายถึงว่าอ่ะสมมติว่าห้าสี่สามสอง action บทเศร้าครับเศร้าเศร้า
ไม่มีบท
ไม่เล่น
ไม่มีบท
เป็นนักแสดงที่
เขา
ไม่มี
เคารพบทเคารพบทถ้าไม่มีบทไม่เล่นถ้าสมมุติว่าเราสมมุติว่าเราเล่นเป็นแฟนกัน
เล่นแบบไม่มีบท
อ่า
วันนี้ฉันจะต้องทิ้งเธอ
ก็ไม่มีบทเช่นเดิม
อ๋อคือไม่มีบทให้
ก็มี
เฮ้ยมัน
น้องเขา
ไดล็อก
จะเคารพเกินไปหรือเปล่าวะเฮ้ย
เล่น
ไม่ฮะ
ฮะ
เราเราต้อง
เขา
brief เขาเราต้อง
อ๋
นะฮะ
มีบทให้เขาเออ
อนะครับ
ดาราที่ชอบนี่ใครครับลูกอ่าในดวงใจของเราเลยอ่ะ
พี่บีน้ำทิพย์
พี่บีน้ำ
อ๋อ
อ๋อพี่บีน้ำทิพย์
ทิพย์โอ้นางแบบเลยนะฮะเก่งด้วยเล่นละครเก่งด้วย
หนูไปเดินกับเขา
เขาบอกว่ามีมีความสามารถเกี่ยวกับการแสดง
หนูเคยไปเดินกับเขาเหรอเดินที่ไหนลูกตลาดไทยเหรอ
ทำไมเขาว่างมากครับ
เดินแบบ
เดินแบบหนูเคยเดินกับเขาเหรอเดินแบบได้เหรอลูกจริงเหรอ
ค่ะ แต่คู่กับพี่สีค่ะ
อ๋อเดินคู่กับพี่สี
อ๋อ ไหนลองเดินให้ดูให้ให้ดูก่อนหน่อยได้ไหม
อ่าสมมุตินี่
นะสมมติเราเดิน
อ่ะโชว์เดินแบบเลยค่ะโชว์เดินแบบ
อ่านี่สมมุติคนนี้เป็นพี่สีอ่าเป็นพี่สี
อ้าวถามถามถาม
สี ทำไมลูกสี
สิ น้องสิสิโลราบลูก
ก็นี่ไงสีที่ผมบอกกับสิริราชไงอยู่ตึกสามอ่ะอยู่ที่เอาไปไปตั้งคู่กับสีอุยครับ
อ๋อ นะครับแล้วตึกผู้ป่วยนอกด้วยนะ เราเดินกับพี่สินะอ่าสองคน
อ่าเดินกับพี่สี อ่ะดนตรี
โอ้ยอยู่คู่กันนี่เป็นคริสต์มาสเลยนะเนี่ย
นี่พบ
จูงมือด้วยจูงมือ และช่วงนี้นะครับมาพบกับนางแบบสุดสวยของเรา เดินมาแล้วนะฮะ เหมือนน้องนิ่งไนท์พาสัตว์มาเดินเล่นนะครับ ขำขำขำเดินเก่งนะใช้ได้เลย
ชอบใจ
เห็นบอกว่าทำเสียงคนแก่ได้ด้วยใช่ไหมคะลูก
แหม ตัวแค่นี้แต่ความสามารถเกินตัวจริงๆนะครับเนี่ยแต่จะมีทีเด็ดอะไรอีกบ้างต้องติดตามช่วงหน้าครับ
สมาร์ทโฟนของ Woody Connect เร็วจริงโหลดเร็วจริงเพราะมี TrueMove H ให้เล่นเน็ตผ่าน สาม จี Plus และ Wi-Fi ไม่อั้นพร้อมโทรคุ้มเพียงเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันนี้ถึง เจ็ด พฤศจิกายนนี้ใช้ สาม จี เลือก TrueMove H เน็ตเร็วๆบน TrueMove H เนี่ยชีวิตผมขาดไม่ได้เลยก็ Wi-Fi จาก TrueMove H แรงสูงสุด แปด เมกครอบคลุมถึง หนึ่งแสน จุดแค่ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ถ้า Wi-Fi Woody เลือก TrueMove H
อีสาน ขี่ข้าขี่เกียบขี่โก ใต้
หกจกเล่น
โอ้ โหเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าว เมื่อกี้นั่งซ้อมอยู่เป็นชั่วโมง
อย่าลืมติดตามความซ่าในรายการกวนป่วนซ่า ทางทรูวิชั่นหกสิบหก สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง
กับพวกเราชาวกวนป่วนซ่า
เดินเก่งนะใช้ได้เลย
ชอบใจ
เห็นบอกว่าทำเสียงคนแก่ได้ด้วยใช่ไหมคะลูก อุ้ยเก่งมากเลยทำเสียงคนแก่ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
ลองลองลองพูดแบบเสียงคนแก่ลองพูดแบบนั้นกับน้าเจี๊ยบ
พูดคำว่าอะไร
พูดอะไรกันลูก
เนี่ย
แนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัว
เอาแบบคนแก่เสียงคนแก่ลูกอ่ะ
เออหนูเป็นใครอะลูกฮะ หนูเป็นใครนี่แก่แล้วนะ
โอ้โห หนูทำเก่งมากเลยลูก
มันน่าภูมิใจตรงไหนวะหนูเป็นใครชื่ออะไรอะลูกฮะ
หนูชื่อเด็กหญิงวลิตา
เอาคายเขียดมาก่อน นึกว่าอมเขียดไปข้างใน
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
หนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อเด็กหญิงวลิตา
เหรอเรียนอยู่ที่ไหนอะลูก
อุดมศึกษา
อันนี้มันผู้ป่วยโรคปอดแล้วนะ
เรียนอยู่ชั้นไหนอะ
ชั้นหนึ่ง
ชั้นบน
หูไม่ดีจะไปหาเรื่องเด็ก
โตขึ้นหนูนิ่งในอยากเป็นอะไรลูก
ดารา
อยากเป็น
ดารา
เอาละ
มีแววมีแวว
เหมือนคนแก่ตรงไหนวะ
เขาคิดว่าเขาเขาเหมือนแล้วไงเขาบอกเลยคุณทำรายการเด็กคุณต้องนึกถึงจินตนาการเด็กว่าเขาบอกเหมือนอะไรคุณต้องตามใจเขา
คือเขาเข้าเข้ามาหาเราไม่ได้เราต้องออกไปหาเขา
เราต้องออกไปหาเขานะครับ
ทำลำบากเนอะรายการเด็ก
เราต้องเข้า ไปรู้ถึงจิตใจของเด็กด้วยนะครับ
ครับผม อันนี้แค่คนแรก
ค่ะ
ครับน้อง
นะครับผมน้องนิ่งไนท์
น้องนิ้งไนท์ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญน้องนิ้งไนท์ประจำที่ก่อนเลยค่ะ
ประจำตำแหน่ง สีชมพูลูก
อ่าฮะ
มาที่เด็กทีเด็ดคนที่สองกันบ้างดีกว่านะคะ น้องคนนี้นี่เป็นเด็กผู้ชาย
เป็น ขอบอกทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
อย่าบอกกับเด็กนะคะว่าดิฉันเป็นกระเทยอย่าบอกนะ รู้ป่ะจำไว้ให้แม่นนะ
โอ้โหเขาเดินผ่านได้กลิ่นก็รู้แล้วมั้ง
ขอร้องถ้ารักกันจริง
ไม่ให้บอกใช่ไหมคะ
อย่าบอกกับเด็ก
โอเค ถ้าอย่างนั้นพบกับน้องจีนอนเลยค่ะ
จีนอนครับ
จีน่า Hey, what's up? What's up? Hey, what's up? Yeah, say yo.
โอ้โห
Where's your name?
ฮะ
My name is Jinon.
Yeah. Where you come from?
โอ้โห อันนี้มันก็ชัดไป
นี่นี่ถ้าเรื่องภาษาอังกฤษต้องให้นี่ค่ะ พี่โจอี้เป็นคนสื่อสาร
อ่าลองลองคุยกับเขาดิ
คุยกับเขาว่า
ไปคุยข้างหน้าดิเออคุยกับน้องเขา
สวัสดีครับ
เอ้า
ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ
คุยดีๆคุยดี
Hello.
Good morning.
Oh, good morning. How are you? How are you?
How are you?
I'm fine, thank you. And you? You you fine? You fine? I'm quite okay. What is your name?
My name is Jinon.
เออ
Your name is Jinon. What is your Namsakun name? Namsakun surname? Namsakun?
เด็กเริ่มงงฮะ
นี่
ไอ้โจอี้มันฝรั่งแท้หรือเปล่าวะเฮ้ย
ดูผิวดิไม่ใช่ฝรั่งได้ยังไง
ฮะ
ดูผิวดิ
ดูผิวเนี่ยยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย
อันนี้
ฮะ
How old are you? How old are you?
ลองถามเขาเข้ามาอย่างไงคนนี้
อ่ะมายังไง
เฮ้ย เป็นภาษาอังกฤษ
อ่าอ่า you you come here with your mom or your dad? <laughs> ใช่ใช่มาด้วยกัน
ใครอะไร
แล้วถามเขามากับใคร You come here with who? Your father or your mother?
พูดไทยได้
พูดไทยได้ดีมากเลย
พูดไทยได้ไหมครับ
Mother.
ฮะ
Your mother
มา
เออ
เอาละครับน้องจินนอนครับ
ครับ
ยังงงอยู่
อายุเท่าไหร่ครับลูก
อ่า
ห้าขวบครับ
ห้าขวบ
ห้า
ภาษาไทยเป๊ะเลย
เข้าโรงเรียนหรือยังครับผม
ฮะ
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 อะไรนะครับ
อันนี้ภาษาไทยแล้วลูกภาษาไทยแล้ว
เอาภาษาไทยไม่ต้องงงลูกที่พูดที่ภาษาไทยหมดเลย
เมื่อกี้ถามเด็กว่าไง
จีนอนเข้าเข้าโรงเรียนหรือยัง
เข้าแล้ว
จีนอนอยู่โรงเรียนอะไร
อ๋อเดี๋ยวเข้าโรงเรียนแล้วเหรอครับเข้าทางไหนออกทางไหนครับ
เข้าทางไหนลูก
เข้าเข้าก็ทางเข้าโรงเรียนทางออกก็ออกทางเข้า
ดีมาก ออกทางเข้าไง
เข้าโรงเรียน ทั้งออกก็ออกทางเข้าแหละคงไม่ออกหลังประตูแน่นอนนะครับเออเก่งมาก
แต่ที่ผมรู้มาว่าเด็กคนนี้มีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องสวดมนต์เออจริงๆหายากนะ
แผ่เมตตาสวดมนต์
อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าขวบ
ห้าขวบ
ห้าขวบสวดมนต์เนี่ยไม่ต้องผู้ใหญ่หรอกเอาไม่ต้องเด็กกับผู้ใหญ่ยังบางคนยังท่องไม่ได้เลย
สวดมนต์เหรอบทสวดมนต์
หนูท่องคาถาได้
อ่าคาถาเขาเรียกเนี่ยเรียก
คาถาเล่นของดิเนี่ย
ของแน่
คาถาสวดมนต์
คาถาอะไรอะลูก คาถาเกี่ยวกับอะไร
อืมของพระพิฆเนศ
คาถาอะไร
เหรอเก่งมาก
อ๋อไหนลองท่องอ่ะถูกไม่ถูกลุงรู้อ่ะไหนท่องมาพี่นี่ต้องไหว้เลยลูกเวลา
จริงๆ
เวลาท่องหันหน้าไปตรงนู้นนะคะอย่าหันทางพี่นะคะ
ท่อง ท่องเลยต้องไหว้ อ่ะ
เดี๋ยวของออก
ร้อนพี่อรชรร้อน
อันนี้อันนี้อันนี้ที่หนูท่องคาถาพระพิฆเนศได้พี่พี่หันมันนี่ไม่ใช่งวงนะจ๊ะอันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ
ครับ
ไหว้อะท่องลองท่องที่คาถาพระพิฆเนศ
โอ้ต้องมีน้อมไหว้
โอ้ยสาธุด้วย
อ่า
ก่อน
สาธุ
สาธุ
นะ
ด้วย
แล้วไหว้เลยไหว้เลยอ่ะ
โอมสิงคเนสินยมหาโอมสิงคเนสินยมหาโอมสิงคเนสินยมหาสา
เกือบจะถูกแล้วครับนะ
ธุ
สาธุ
ฮะจะถูก
โอ้มีสาธุด้วย
เออได้มีหลายท่องโอมนะมะหีคณะปัญเยนะมะก็ได้
เก่งมาก
อ่านะฮะ
โอมสิกขเนนี่ก็ได้มีบทไหนอีกลูกถ้าเกิดสวดมนต์สวดมนต์
อ่าฮะ มีบทไหนไหมครับบทสวดมนต์
อืม
สวดอะไรได้อีกครับ
นะโมตัสสะครับ
นะโมตัสสะที่ลูก
อ่าลองท่องสิลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แผ่เมตตาต่อเลยลูก
โอ้ แผ่เมตตาลูก
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
มันรายการธรรมะหรือเปล่าเนี่ย
อเวลาโหตุจงไปสู่ไปสู่เถิด
ฟังเด็กคนที่
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอภยาปัชชาโหตุจงไปสู่ไปสู่เถิดอย่าได้อาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหตุจงไปสู่ไปสู่เถิดอย่าได้มีทุกข์กายทุกข์ใจเลย
นี่
เอาออกไปรับส่วนบุญสิ
สุขีอัตานังวิหารตุจง จงมีแต่ความสุขกายสุขใจและรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสา
สา
ขอบขอบคุณน้องจีนอลมากเลยนะคะพี่จะได้ไปผุดไปเกิด
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เก่งอ่ะ นี่ลูกไหว้พระทุกวันไหมครับเนี่ย
ไหว้ไหมครับ
ทุกครั้งก่อนนอน
เหรอในห้องพระเลยลูก
ครั้งก่อนนอนเนอะ
ทุกครั้งก่อนนอนเหรอใครเป็นคนสอนคะ
พ่อครับ
คุณพ่อสอนแล้วคุณแม่ลูก
อ๋อแต่แล้ว คุณแม่เล่นไพ่
แม่
อันนั้นอันนั้นน้องไข่มุกคนละคนละคน
อ๋อน้องไข่มุกนะ
พ่อสวดมนต์แม่เล่นไพ่มันไม่เข้าเลย
คุณแม่ทำสมาธิ
แม่ขายกาแฟ
อ๋อคุณแม่ขายกาแฟขายกาแฟ
แม่ขายกาแฟ
นะฮะโอ้โหเก่งมากเลยลูกนะฮะ
ครับขายกาแฟ
วันนี้จะมาโชว์ความสามารถอะไร
ร้องเพลงแล้วก็เต้นแล้วก็
อืม อือฮึ
โชว์คูเลเล่
อะคูเลเล่
โอ้โห คูเลเล่โอ้โห
ชอบมากที่สุดคือจะจับมืออีกแล้ว อะคูเลเล่
คูเลเล่
รู้จักสิงโตไหมลูก สิงโตอะไร
สิงโตทะเล
เออ
เอาเด็ก
สี่คนทะเลเล่นอูเลเล่
สิงเขาหมายถึงว่าสิงโต
สิงโตนำโชคลูกที่เขาเล่นอะคูเลเล่เก่งๆอ่ะ
เออสิงโตนำโชค
สิงโตทะเลชอบ
ผมอาจจะสื่อสารกับเด็กผิดเองอะ
คุณ คุณต้องพูดก่อนว่าคนที่เล่นอะคูเลเล่เก่งเนี่ยรู้จักคุณสิงโตไหม
เออ สิงโตอะไร
เวลาคุณพูดกับเด็กคุณต้องพูดข้อมูลให้ครบก่อนคุณรู้จักสิงโตเด็กก็พูดถูกแล้วครับ
ขอโทษ น่าขอโทษน่าขอโทษขอโทษขอโทษนะครับ
เด็กไม่ไม่ผิดนะฮะอันนั้นเด็กไม่ผิด
เล่นอะคูเลเล่เป็นด้วยเหรอลูก
ครับสิงโตทะเลเล่นเป็นครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราให้น้องเขาไปพักก่อนดีกว่า
นะฮะ ครับผมเดี๋ยวโชว์ความสามารถ
อ่า
เนาะเดี๋ยวค่อยมาโชว์อีกหนึ่งรอบนะคะ
จ้า
อ่าครับ
อ่าขอเชิญ
น้องจีนอล
ผมอ่า
น้องจีนอลเข้าประจำ
ครับเชิญเลยครับ
เก่งมากครับ
ที่ค่ะ
สีฟ้าเลยลูก
อ่า
แม่ เราก็เห็นเป็นธรรมะธรรมโม แหม
ก็หนูนึกว่า
วิ่งปลีเข้าไป
ไม่ใช่เบาเลย
ก็นั่งเก้าอี้เดียวกัน
อะไรนะ
อ๋อนึกว่านั่งเก้าอี้เดียวกัน
นึกว่านั่งเก้าอี้เดียวกัน
เดียว
เรารู้เองหรือว่าแกล้งวิ่งเข้าไปหาเขา
อันนี้ของหนู
แต่ผู้หญิงเขาก็อายเห็นไหมนะหนูนั่งดีๆลูกกระโปรงเปิดมาแล้วลูก
เอามาพบกับน้องคนที่สามกันเลยค่ะน้องโฟนเน็ตค่ะ
น้องโฟเนตสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะครับน้องโฟเนตอายุเท่าไหร่ลูก
สวัสดีค่ะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ดขวบและอยู่ชั้นไหนคะ
เจ็ดขวบ
ปหนึ่งค่ะ
ปหนึ่งนะคะความถนัดน้องโฟเนตนะครับถนัดเกี่ยวกับอะไรครับ
พอเลย
ขนาด
ด้านการแสดงหรือว่า
อย่าบอกถนัดขวานะลูก
ไม่ใช่ต้องบอกว่าการ
ความสามารถพิเศษเนี่ยหรอ
รำความสามารถพิเศษเต้นร้องรำอะไรประมาณนี้ครับ ทำอะไรได้จ๊ะ
ร้องเพลงค่ะแล้ว
ร้องเพลง
อ๋อ
เต้นแล้วก็ รำ
ลำด้วย
รำรำไทยหรือเปล่าครับ
ร้องเพลงเต้นแล้วก็ลำด้วยเหรอมีอะไรอีกไหมเฟรด
อ่า นี่ให้เด็กทำนะครับผู้ใหญ่ทำมันดูทุเรศครับ
เราต้องเข้าไปหาเขา
ร้องเพลงจีน
อ่า
ร้องเพลงจีนเฮ้ย
อ๋อเป็น ร้องเพลงจีน
ร้องร้องเพลงจีนได้ด้วย
อ่าฮะ
เพลงอะไรครับลูก
เพลง เพลงเซียวลาสู
ฮะ
เซียวลาสู
เจซุย
เซียวเชูชู
เซียวลาสู
อ๋อเป็นเพลงของใครครับเป็นเพลงของใคร
โอ้
เอาลองลองร้องก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวอาจจะจำนักร้องได้นะครับ
ร้องได้นิด
ฮะ
ร้องได้นิดเดียว
อันนี้เดียวก็ไม่เป็นไรลูกแต่ก็ถือว่าเป็นความสามารถแล้วนะครับ
มันร้องยังไงเพลงกาลสู
เอาลองขึ้นนะสิฮะ
โชว์นิดนึง
เซียวลาสูฮาเตอร์ไฮโฮเยาชีเสียผู้ลายเมียวเมียวเมียวเมาลายเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เป็น
แมวจีน
นี่มันเป็นโรงเรียนเป็นเพลงโรงเรียนอนุบาลคนจีนหรือเปล่าลูก
แมวจีนไง
หรือหรือเพลงที่เขาร้องตามศาลเจ้า
เมียวเมียวกระทัง
มี เออเคยได้ยินเคยได้ยินนะเคยได้ยิน
เออคล้ายๆอันนี้เพลงนี้ไปได้ยินมาจากไหนครับผม
น่ารัก
ที่โรงเรียนค่ะ
ที่โรงเรียนสอน
นั่นไงบอกแล้วว่าเพลงโรงเรียน
เอาโรงเรียนหนูเป็นโรงเรียนจีนเหรอลูก หนูได้เรียนภาษาจีนปะ
ไม่ใช่
เรียนค่ะ
เรียนด้วยเหรอ
เรียนเหรอคะ
เรียน
เอานั่นนะภาษาจีนให้ลุงฟังนี่นะภาษาจีน
อีอาซานสี่อู
ซื่ออีหลิว
ลิวชีปะ
อากิว
เจียวสือ สืออีสืออ้อสือซานสือซือ
อีสืออู
ซืออีซือูอ้อซือ
สืออ
อันนี้ก็ภาษาจีนอะไรฮะต้องอธิบายด้วยบางทีพวกพวกเราจะรู้แบบเก๊กหนอซา
อู
ใช่ใช่ใช่
ซี
มันคนละอย่างกันเหรอพี่
ใช่
คนละอย่างครับอันนี้
ผมก็งงอยู่เลย
อันนี้อันนี้เป็นจีนจีนกลางครับไอ้ไอ้ที่เราท่องมันเรียกจีนแต้จิ๋วนะครับจะ
อือฮึ
ไอ้พวกเจ๊กเจ๊กเจ๊กเนี่ยนะเจ๊กเจ๊กเจ๊ก
ไม่เหมือนกัน นับได้ภาษาจีนหนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่ง
ได้เจ๊ก เจ๊ก
หนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ๊กเจ๊กเจ๊กนั่นไง
หนึ่งสี่หนึ่ง
เจ๊กสี่เจ็ด
อันนี้เขาได้
คนจีนคนจีนดูผิวดิ
อ่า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 หนึ่ง
แม่ มันก็ไม่น่ามานับออกรายการอะนะ
เจ๊ก
เอาก็ทำไมเขานับถูกอะ
มันถูกก็จริงแต่ว่ามันทุเรศว่ะ
ก็ เจ๊กหนอซาสี่ก็ถูกแล้วไง
ก็ผมเข้าใจไงเจ๊กหนอซาสีไง
เอาเขาไม่ได้ผิดอะไรคุณไปคิดอะไร
มันก็ดูผิวดิ
ไม่เกี่ยวกับผิวมันต้องเขานับถูกแล้ว
คนจีนนะเขาตึงหนังเกี้ยแต่เมื่อตึงหนัง
คุณคุณไม่เอาหนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่ง
เจ๊ก
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ๊กสี่เจ๊ก
ยัง มั่วฟังก่อนได้จริงไหมเนี่ย
ได้ได้คนจีนดูผิวดิ
อ่า
ยืนยัน
ยืนยันตลอด
ยืนยันดูดิ
จริงๆแล้วพ่อเขาเป็นแอฟริกาแต่แม่เขาเป็นคนจีน จริงๆนะเขาเขาบางทีถามว่าเอ๊ะทำไมคนจีนทำไมถึงดำอย่างนี้แต่ขาวๆก็มียิ้มดิยิ้มดิอันนี้ขาว แล้วหลังๆชักเหลือง
วันนี้นะครับน้องโฟเน็ตได้โชว์ความสามารถแน่นอนนะครับในรายการของเรานะครับแต่
ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับขอเชิญประจำที่ก่อนเลย
อ่า
ค่ะพักก่อนเลยนะคะมาที่น้องคนสุดท้ายกันเลยนะคะน้องคนนี้ก็
ครับ เลยครับ โอ้โห โอ้นี่ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ถูกใจพี่อรชรอาจจะต้องแย่งกันกับพี่เป็กกี้นะ
ทำไม อ่าฮะทำไมฮะ
ตบตีกันเองเพราะเป็นน้องผู้ชายค่ะ
อ๋อ วันนี้มีการจับคู่
แอบแอบเห็นหลังเวทีด้วยว่าพี่อรชรเขาจองแล้วคนนี้แต่ไม่รู้ว่าน้องเขาจะยอมหรือเปล่า
เอาเหรอฮะ เอาโอ้เงาน้อง
เรียกออกมาเลยดีกว่านะคะขอเชิญพบกับน้องซันค่ะ
เรียกออกมาเลยครับ น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องซัน
แหมลูก
สวัสดีค่ะโนมิตะชิซุกะอยู่นี่
โอ้โหน้องซันนี่คือลูกครึ่งทางยุโรปแน่ๆเลยนะฮะ
ใคร ทำไมฮะ
ดูตาสิครับใกล้จะบอดสนิทอยู่แล้วฮะ
ไม่ใช่
มากน้องซันอยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดกรุงเทพ
จังหวัดกรุงเทพอยู่แถวไหนครับลูก
จังหวัดกรุงเทพนะครับ
พหลโยธินครับ
อ๋อเหรอเรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
อ๋อ
เซนฟรังครับ
เซนฟัง
เซนเซน
นี่เซนเบอร์นาร์ด
ผมก็เรียนเมื่อเมื่อก่อนผมก็ตอนเด็กๆผมก็อยู่ที่ฟรัง
ฟังฝรั่งเศส
อะไรคะ
ไม่ฟรังทนนะครับ
ฟังทนโอ้โหเขาเรียกฟังทนโอ้จะให้เหมือนภาษาอังกฤษนะครับ เรียนอยู่ชั้น
อะไรพี่โจอี้พี่นิดพิเคราะห์ทำไมอ่ะ
เออเรียนอยู่ชั้นไหน
โอ้แบบหน้าเหมือนลูกลูกชายพี่หลุยมากเลยน้องภูมิเขาก็ใส่แว่น
นะครับ อ่าลูก ลูกชายผมก็ใส่แว่นเหมือนกัน
น่ารัก
เดี๋ยวดูแว่นนี้ครับสั้นเยอะไหมครับสั้นเยอะไหมเดี๋ยวดูนะโอ้โห
สี่ร้อยครับ
สี่ร้อย
สี่ร้อยเหรอ
สี่ร้อยโอเคครับเท่าลุงเลยอ่ะผัดกันใส่ เท่ากันเลยจริงสี่ร้อยเท่าผมเลย
จริงป่ะ ลูกมองถนัดไหมซัน
ใช่ไหมครับลูก ถนัดไหม
แต่
เห็นไหม
ไม่ถนัดครับ
ของลุงอาจจะ
ไม่ถนัดเหรอ
ของลุงเยอะกว่าของลุงหกร้อย
โอ้โหเดี๋ยวเลขตาเสีย พี่
ฮะ
แค่สี่ร้อยมันก็เยอะอยู่แล้วจะไปเพิ่มให้เขาเลย
เออ
เออ
ครับอันนี้อันนี้หกร้อย
อ่ะฮะ
โอ้ครับ
เออ
อ่า
น้องซันครับเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ปหนึ่งครับ
ปหนึ่งนะครับโรงเรียนซัน
ก่อน
เซนฟรังครับ
เซนฟรังนะครับ
เซนฟัง
ได้เรียนภาษาอังกฤษมาแล้ววะ
ได้เรียนครับ
เหรอฮะภาษาไทย
ได้เรียนครับ
ชอบวิชาอะไรมากที่สุด
อังกฤษครับ
อังกฤษ
ว้าเวลาหมดซะแล้วครับเห็นทีต้องติดตามความสนุกกับทีเด็ดของน้องๆกันต่อในครั้งหน้าแล้วล่ะครับน้องๆหนูๆคนไหนสนใจอยากเป็นเด็กทีเด็ดเข้ามาร่วมโชว์ความสามารถแบบเด็ดๆในรายการเด็กทีเด็ดและก็สามารถติดต่อขอสมัครได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่นี่นะครับถ้าคิดว่าเด็ดจริงแล้วก็รีบสมัครนะจ๊ะ
วันหนึ่ง มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งมีเด็กคนหนึ่งอยู่ในบ้านหลังนั้นเขาแก้มแดงหมวกแดงอะไรแดงไปหมด คุณแม่เลยตั้งชื่อให้
อะไรนะลูกเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอาแดงไปหมด
อุ้ย อยากไปอยู่บ้านหลังนั้นจังเลยอ่ะ